มันคือหัวใจหลายกว่าเขาต่างหาก
ผัดฉ่าพี่น้องสวัสดีครับ พริกแกงลงไป ผัดฉ่าปลาฉลาม รับชมพี่น้องรับชม ผัดฉ่าปลาฉลาม เอาพริกแกง ใส่ให้เป็นสีสันสวยงาม
ก็เราแค่หกหน้า
มาพี่น้องมีเนื้อปลา บึ้ม ผัดฉ่าปลาฉลาม พริกแกงกระเทียม พริกแกงกับกระเทียมตำใส่ก่อนนะพี่น้อง ผัดฉ่า เป็นสีสันแดงๆ บาบุมเบาหน้ามาบาบุม ปลาฉลาม ซื้อมาจากตลาดพี่น้อง ผัดฉ่าสู่บาบุมกิน เครื่องปรุงก็จะมี ใบกะเพรา แล้วก็
เป็นหกนะ
กระชาย พริกไทยสด กำลังผัดอยู่พี่น้อง โอ้เนื้อปลาอย่างงามเลยพี่น้อง นี่ ปรุงพี่น้องปรุง เอาน้ำตาลใส่ก่อน ใส่จักช้อนก่อนน้ำตาล
ใส่หลายแล้วก่อน
ผงชูรสใส่หน่อยนะพี่น้องผงชูรส ก็ น้ำมันหอย น้ำมันหอยพี่น้องน้ำมันหอย เดี๋ยวมันสองซ้อนนะ เพื่อความกลมกล่อม อีกหน่อยก่อนพี่น้อง มีสองขวด ปึ๊บปึ๊บ นี่ก็ใช้ พริกไทยสด นี่ครับพริกไทยสด สดสด แล้วก็กระชาย กระชายแล้วพี่น้องนี่กระชายกระชายใส่ลงไป ตามด้วย ใบกะเพราปึ๊บ ปึ๊บ พี่น้อง คนก่อนเลย คนให้เข้ากันบัดนี้ โอ้เนื้อขาวอย่าแท้ได้พี่น้อง แซ่บครับ โอ้โห น่าทานมากๆสีสัน ชิมเบิ่งกันพี่น้องบัดนี้ ชิมก่อนชิมก่อน ไว้สุดๆนั่นพี่น้อง ขาดไม่ได้ก็น้ำปลาเอาน้ำปลามาให้แน่ป้าบุ้ม โอ้สุดๆเลยพี่น้อง บ่มีเลยครับรสข้าวมีแต่ข้าวเดียวเหรอ ข้าวเดียวยังป้าบุ้ม
เอาเบิด
ใส่หน่อยครับ อ๋อ โอเค มานี่ ปรุงพี่น้องปรุงมานี่เดี๋ยวชิมอีกจะคำกันครับ โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้ง หน้าตา นี่ครับ ผัดฉ่าปลาฉลาม นี่พี่น้อง พี่น้องได้แล้วพี่น้องเทลงถาดปลาบุ้มนี่ละ โอ้โหหน้าตาพี่น้อง นี่ครับ เทลงถาดแล้วนี่มันก็เงาตัวนี้ก็ปลาบุ้ม นี่พี่น้อง เบิ่งหน้าตาครับโอ้โห ผัดฉ่าปลาฉลาม สวัสดีครับพี่น้องมา หลังจากเฮ็ดแล้วก็มากินมานี่ ผัดฉ่าปลาฉลาม แซ่บๆพี่น้องมามามา มากินน้ำกันนี่ นี่ครับกินกับข้าวสวยฮ้อนๆ โอ้รสชาติดีพี่น้องผัดปลาฉลาม ผัดฉ่า มาเลยป้าบุ้ม โอ้สุดตัวนั้นเลยครับ มามามากินเขา ผัดชาพี่น้อง พริกแกงใส่น้ำ นี่ครับ เยี่ยมนะครับ มาบาบุ้มมากินกันเอาจานมาให้ใบนะ ใส่กระดูกกระดูกไม่มีนะพี่น้องมีแต่กระดูกสันหลังสิครับ ยำพุดพุดพุดได้เหรอ มา จานใส่กระดูก อู้ยางแสบเลยบาบุ้มเอ้ยมา นี่ครับเนื้อปลา น้อง ไม่ต้องพูดถึงพี่น้อง เรื่องแสบสุดยอด สูตรต๋อมแต๋มเองครับ ผัดฉ่าปลาฉลาม เครื่องมาถึงมันก็สีข้าวนะพี่น้อง ก็ของบ้าตอมนี่ข้าวเดียว ข้าวเดียวเบิด โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง เดี๋ยวดูกินเทียเนาะหายากปลาฉลาม สุดยอดปะบุ้ม บ่ มากินตอนเที่ยง มาไหม
หลับหลับหลับเลย
มาไหมป้าบุ้ม
ก่อนหมด
มาจิ้มเบิ้งเนี่ย ใส่เสียมาจิ้มเบิ้งเลย
เดี๋ยว
ยังไงว่าปลาบ้านเฮาพี่น้องบ่มีกระดูกเลย บ่มีก้างบ่มีหยังมีแต่กระดูกสันหลังอย่างเดียวเลย ปลาฉลาม ยังแซ่บเลยครับ เนี่ยพี่น้อง โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ บาบุญสิได้กินน้ำบ่เนาะ กระดูกยำพุดๆเลยพี่น้องกระดูกมันน่ะ เนื้อหวานจ่วยๆเลย เห็นเล่าบ่ล่ะบุ้มไอ้ต่อ
ขนาดกินเลยเรื่องเลย
วางเลยล่ะ สุดยอดเลยบ่าวบุ้ม พริกไทยสดพี่น้องพริกไทยสด น้ำใส่ยังไงก่อน พริกไทยสดเนี่ย สุดยอด นี่แซ่บอะไรพี่น้อง โอ้ยเสียงมอไซค์เขากล่องพี่น้อง โอ้แซ่บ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  ถือปากมากเลยพี่น้องมันอาหารถือปากมากเลย สงสัยสิบ้าบุ้งสิบ่ได้กินน้ำมันคือ ปลาฉลามหน่อยพี่น้อง กระดูกนี่เคี่ยวพึดๆเลย โอ้สิได้ซื้อไปผัดสู้ พี่สู้น้องกินนี่ดอกอยู่บ้าน จากปันเนี่ย สุดยอดสุดยอดพี่น้อง โอ้เจ๋แซ่บมากเลย เอาไปจานหนึ่งเลยพี่น้อง จงมาถามบ้าบุญจงน้อยหรอก ทีมงานเรามีพี่น้องเงาคนเดียวแล้วสมมติ ใช่ครับ แซ่บอย่าบอกไป ผัดปลาฉลามพี่น้อง แบบพี่น้องเบิร์ดจัง ลืมเขามารับชมเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องด้วย กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สบายสบายสไตล์ต๋อมแต๋มนะพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือน คลิปใหม่ๆนะพี่น้องเนาะ เพื่อที่ได้บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่ พลาดคลิปใหม่ๆของสบายสบายสไตล์ต๋อมแต๋มนะพี่น้องเด้อคลิปนี้ผัดฉ่า ปลาฉลาม ก็ฝากไว้ที่นี้นะพี่น้องเด้อสวัสดีครับ โอ้ แซ่บอีหลีพี่น้อง